พูดจริงดิ ใจแข็งเกิน
มหาอะไร
เล่นอย่างนี้ก็ได้มันเล่นอย่างนี้ก็ได้มัน
เสริมแรงหน่อย
เออกูก็ม้วนไปด้วยเลยละกัน โว้วโว้วโว้ว กิยูเลีย โอ้โห กูไม่ถามเลยว่าพวกมึงมาด้วยกันหรือเปล่า แต่กูไฟกับมึงแค่นั้นแหละ โอ้โห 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 กูไล่เจนแค่นั้น ใจเกเร มึงเกเรจริง บอกเลย ไอ้บรา ไอ้บราที่สุด เอาอะไรมาบ้างวะ พี่จะร้องไห้ เปิดขี้อะไรเนี่ย โหแล้วตัวนี้ด่านนี้ด้วย โดนแล้วล่ะ มันน่าจะตายว่ะ ทำสู้ ให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของข้า ไอ้ เฮก
ไหนใครมีตาวิเศษเห็นอะไรหรือเปล่า
อันนี้ มีคำคมซะด้วย ตาฮาร์ดล็อกเกอร์ ว้าว ตัวที่เล่นและ happy สุดแล้วตอนนี้ เพราะเสียงภาคไม่เจ็บ ไม่ใช่ว่าเสียงภาคตัวอื่นไม่ดีนะ แต่พี่ดอน เฮ้ยโว้โว้โว้ มันน่าจะมีตัวที่กดฟันแล้วนี่แตกได้นะ แต่พวกประตงประตูกดฟันแล้วมันแตกดับยูอีสปอร์ตหมด จริงไหมเนี่ย โอเคเลยเขาไม่เปิดกันเลยหรอ หรือว่า หรือว่า หรือว่าอะไรวะเนี่ย แล้วใจเกเรเขาแอบตู้ โอ้โห กูว่าจริง กูว่าจริงละ กูวิ่งดูอีกนิดนึงขึ้นมาโอ้ยพ่อมึง พ่อมึง พ่อมึงเฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮียอะไรครับเนี่ย เฮียอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย แล้วใครจะไปหลบตั้งสามกล้องได้มึงบ้าปะเนี่ย
อุ้ย
อะไรอะไรหนุ่มน้อยหน้ามน
ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว เออ
ไม่ขึ้นด้วยเหรอวะ ไม่จริงดิ ใจแข็งเกิน
คีย์บอร์ดมหาปลัย อู้
เล่นอย่างนี้ก็ได้มันเล่นอย่างนี้ได้มัน
ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว ฟุ่ม เสริมแรงหน่อยโว้ย
เอ อกูก็ม้วนไปด้วยเลยละกัน
โอ้ แบบลงน้ำหนักแบบ
ลงน้ำหนักอ่ะ แบบลงน้ำหนักอ่ะใจเกเร
ไปลงไปที่ช่างมันเถอะ
เกเรเหรอเราฮะ เกเรมากมั้งว้าว ว้าว เกเรเกินไปอ่ะเปล่า
เจ็บหรอกมั้ง เอา
เออ เกเรเกินไปเปล่าเกเรเกินไปเปล่า เกเรเกินไปอ่ะเปล่าเกเรเกินไปอ่ะเปล่า
เออ
เกเรไปเกเรไป พวกนายเกเรเกิน
แบบลงน้ำหนักอะแบบลงไปลงไปที่ช่างมันเถอะ
เอ๊ะ ไม่มาหรอ
เต็มหลังกันเลยทีเดียว เต็มปากตีแล้ว
ใจ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องเนาะ โฮ้ โฮ้ ยูริสามแบบใจเกเร เรียบร้อย ยูริสามแบบใจเกเร ว้าว อืม ยูริสามแบบใจเกเร ว้าว มันเกิดไหนวะ ยูริสามแบบใจเกเรยูริสามแบบใจเกเร
ลงไปที่ช่าง
โอ้ยมึงติด ยูริสามแบบใจเกเร เวลาหยุดปะ ถ้าไม่อยู่แสดงว่าแอบตู้แล้วแอบตู้แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยววิญญาณอยู่ ไปไหนวะ อืมไม่ถึงว่ะ โอ้โหเจจะโจโชจุกว่ะ ขอละ โอ้โหย What the fuck โอ้ย โอ้ย เสียตาหูบอ โอ้ยไอ้บ้า เฮ้ยมันไปนู่นละ เราจะเดินตามแม่งเลยละกัน ลิฟต์อยู่ชั้นบนก็คือจะลงชั้นล่างนั่นเอง ขอดูดก่อนขอดูดก่อน ขอดูดก่อนขอดูดก่อน ไม่ได้เนี่ยแม่งจะออกประตูได้เฮ้ย โอ้ยการกระบาดตีกู รู้แล้วหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิด เอ้ยกากบาทสี่
ขอไปแล้วกันนะ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。